สบายด
คนที่ขาดเพชรี
สบายดีจ้าพี่น้องสวัสดีกับสวัสดี
เออเว้าใหม่แล้วลูกเอ้ย
สวัสดียามแลง
เพิ่นว่าที่ไหนกันไปเพิ่นว่าบ่ได้ไปที่ใดเลิกกันแล้วก็มามาแล้วก็
<laughs> หนาวแห้งเนาะอากาศโคตรหนาวเลยเนาะเนาะแม่ย่าก็ลงมา
แม่เฮ็ดให้กินน้องเฮ็ดให้กินกินข้าวแล้วก็นอนก็บ่ได้ไป
เฮ็ดอัน ขาไก่งวงจ้ะพี่น้องลมไก่งวงเนาะ
ไปหาหมู่มันเนาะบ่หลายดีอยู่มันบ่หลาย
ก็สิเห็นแต่สาวแคทใส่เสื้อตัวเก่าเนาะพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อเนาะเสื้อบ่หลายสิเห็นแต่ใส่สีแดงสีเขียววนไปวนมาอยู่เนาะ ก็ซักอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นบ่ซักเด้อแต่ว่าใส่แต่ตัวเก่าเนาะอันนี้ก็เสื้อแม่นกเอาให้เสื้อสาวแคทมันบ่หลายเนาะเสื้อแขนยาวก็ได้ มีน้อยเดียวหนึ่งจ้าพี่น้อง ซักนำก็จนสิบ่ทันเนาะเพราะว่าเสื้อมันบ่หลายเดะใส่ผัดยามหนาวนี่คันสิบ่ใส่ก็โคตรหนาวเลยพี่น้องเบิ่งแต่เสียงลม
กิน เบิ่งบาวิกบาวิกกัน
มองอุ่นและ
บ่จักว่าแม่อึ่งจะกินอัน
กำลังอัน
ฮะ
อีหยังเบียด
ยัง
เนี่ยโค
โพนโอ้ย
บอกเพิ่นเลยได้คืนนี่เพิ่นพันลืม
แม่อึ้งบ่คือแม่บ่อึ้งอยากเลย
อยากนำกัน
ตัวอย่าง
การเออ
แต่อยากมาซุ่มนุ่มนี่แหละ
อากาศหนาวก็สิประมาณนี้เนาะการแต่งตัว
เดี๋ยวชี้เมื่อก่อน
แล้วก็จุ่มเราอยู่
แต่ละคน เดี๋ยวสิตำตำเอือบก่อนเนาะตำเอือบไม่ใช่ตำปรุงรส
ซื้อไหนถามคนผู้ชาย
อืมอืมอืม
ปรุงโหลงปิ้ง
โอ้ย
อันนี้งอเนาะ
อืม
ถ้าเขาไพ่อัน อยู่อยู่ไพ่
อยู่
อ่ะภาษาบักเกินเด้
ก็
เยี่ยมแล้วก็แล้วแล้วก็เอาน้ำพักให้
เออ
แล้วก็เอาเบ็ดคั่วให้
ต่อครัวในนั่งไงหรือว่ามันนั่งไงซองนั่งไง
นางน้อยผู้เอื้อยหัน
เอื้อยนางน้อย
น้องน้องละเอื้อยน้องละนางใหญ่เอื้อยละนางน้อย
จัก
ยังเอาสื่อได้
ที่ว่าเป็นยังที่สองสามมือสองกันเธอ
บอใครแน่
หน้าตะมนหมดทำ
หมูเป็นยัง
ไปล้างหัว
อันนี้สาวอยากพิษกัน
เออ
ฮะ
อันนี้สาวอยากพิษกัน
ล่างบ่
ล้างหัว
เอาหน่อยก่อนตำเอือบก่อน
โอ้กูตามกูต้องสู้ กูจะถ่ายคลิปจะได้ทำ
เป็นว่าพวกเขาไม่คิด
กับผัวว่ากินโมเป็น
พอเฮ็ดเลือดความเกือบบ่กินเลือดแป้งมานี่พัวคนจะให้เขาอยู่
คุณแม่ คุณแม่มาดูคุณแม่เอาท้องมาดูสิ
ก เซยอยู่ ไม่ได้มาหลายบ่หลาย
ยังไม่ไง
อืมได้หกเดือนแล้ว
อืมคุณแม่
แป้งว่าเอ้ยต้น
นะเนี่ย
แม่หกเดือน
หาสิพัน
เอ็กและยิงใส่ลูก
เหมือน คุณแม่หรือคุณสาวเนี่ย
ว่ามันชื่อ
ยิง
ดูนะ
ชื่อเสียละ
โอ้
เบิ่งหน้าแล้วก็
ผู้หญิงอีกแล้ว
มันได้ลาย
ดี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 
ยิงอีกแล้ว
น้องอะไรนะเนาะนี่
มันจะบอกง่ายสอน
น้อง
โมจิ
ง่าย
น้องโมจิของน้องโมนา
เออชื่อโมจิเออน้องของโมนา
เอื้อยซื้อโมนา อืม
เขาบอกอีไงบอกละอีไง
โอ้ย ซื้อ
โอ้ย อันกำลังถ่ายคลิปบอแคทงะละ อัน ให้ทำอะไรสวยจ้ะ
บอบอบอมันอยู่เทิงผมมากินกะเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไปนั่งกับเด็กๆอยู่เทิงนู่น
มกตามให้อย่างนี้แคท
เอือ
คนเอื้อ แน่ไป
อีแม่บอกว่าให้อะ
ตอนหัวจิงไข่คนเอื้อ
หัวหัวมันอันเอาอันให้ใส่นี่เบิดแล้วตัวอัน
นั่งตามที่นี่หาแรงเลยมันไม่ได้
โคหินแน่เขาก็ทำ
แล้วลงละ
เจ้าไหนกันแล้ว
ปัดโต๊ะขึ้นแล้วก็สิแต่งโต๊ะเอาน้ำกินแน่ถ่ายแป้งมาพอใจนิดหน่อยน้ำน้ำกินเบิด
อืมน้ำขึ้นเลย
ยังบ่มีเวลาไปย่อเลยเนี่ยนี่
อีแม่สิแต่ง
อืมแต่งวิ
กินตับหย่อน
ตับย้อน
อันนั้น
ไปก็เด้อเห็นนะ
กินครับ
อันอาหารบริยากมันขัวเอาได้เทื่อจะซอยๆแล้วขัวเนาะซี
ส่วน
เลิก
หันเนาะ
เขากินตับหย่อน
ได้ตะมดเก็บไปก็มี
บ่ได้ยากปิ้งเนาะ
เออมีแต่ในถุงยางขึ้นไปเจ้าล่าง
ใส่นี่ก็ให้
แม่นว่าวิทย์
รถแก้วกับพ่อย
มีแต่ขัวเอาซีหัน
ขวดว่า
เขาขัวเอาได้แซ่บ
ซอย มันยัง
ไวก็ไว
บ่ทันได้ขึ้น
เออก็เรื่อง
ขัวแล้วเห็ดเลือดแปลง
อืมปิ้งหันมา
โอ้ยรถจกได้มาหลายเนี่ยมาตรฐาน
โอ้ย
หนาวแห้งบ่โอ้ยเสือ
ลูกเอาออกมา
บ่บ่ได้หนาวแม่บ่ได้หนาว
เสืออุ่นเนาะอือเสืออุ่น
อัน บักหนึ่งสองอีสามบักน้ำ
เสือเจ้าคือขาดแท้ เออเสือทรง
มากันเลย
อืม
บ่มีดอกบ่มีเงิน
นุ่มเนาะ
มันมา
<laughs> บ่ได้เจ้าหาเงินนะ
เงินดอกเอ้ย วางเกี่ยวเข่านั่นป้าเด้อเพิ่นจะใช้เงินบ่ได้ห่วงนำไผเลยเอามื้อละแสน
เจสีเห็นไหม
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวมื้อสองแสน
เจสีเห็นไหม
เออบ่สนแล้วค่ะบางเทื่อมื้อมื้อมื้อสามแสนเพิ่นกินมื้อละแสน ได้สามแสนกินมื้อแสนหนึ่งได้เพิ่นให้ของขวัญของขวัญตัวเองให้ของขวัญตัวเองอะไรนี่
บ่
แม่ว่า
เนาะอันนี้ก็ซอยลาบจ้ะพี่น้องทั้งลาบแล้วก็ทั้งเสียเลือดแป้งน้ำเนาะบาวิกบาวิกกำลังซอย
เดี๋ยวคือแต่ค่อยค่อยโต
นี่อากาศก็โคตรหนาว <laughs> เรื่องบาวิละดูบาวิละกันจดสิลางจุไฟ <laughs> โพดว่าหนาวเพราะเนาะโอ้เป็นหนาวเฮียงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอามาเบิ่งปิ้งกันเนาะบัดนี้นางพิงไพ่ระวังโทรศัพท์ตกในย่านเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไปถึงในสวนมัน ว่ามันงามแต่ลานก่อน
ว่าไอ้น้อยมื้อเช้านี่นั่นทั้งลมผัดไผ่กับลูกว่าว่าเอาเห็นแนวกิน
งามใช่ปะ บ่อนก็โอ้ยที่จะไปเบิ่งไม่ได้ป้าจ้ะ
งานในล่มล่มซื่อบ่ได้ขม
หนักไปมันลูกหาย
เรื่องนี้มีหัดคำคมพี่น้อง
รับทีฮะ
หากับ
ขอคำคมนะบาวิละ
สาม ห้าหกร้อย
เห็นเนาะอันนี้กะปิจ้ะพี่น้อง
เราสองน้ำไปจ้ะโอ้ยลองสิเปียกท้องเขา
เบาแต่บนาบ่
น้ำน้ำยาที่อยู่นี่ก็ได้ไปกินเลือดน้ำเล่าข้างเขา บอกหัว
เมื่อแล้วเจ้าอยู่ผมเนาะ
ก่อนให้มัน
เจ้า
ใจกับคนบ่มีค่า
เอาใหม่เอาใหม่ ขอคำคมนะบาวิละ
พิงไผกับคนหัวใจดีกว่าฟังใจกับคนไร้ค่า
โอ้
มาแต่ใส่
คำคม
เสียบบอกว่าพี่เหียเด้
จากเอาเสียบเอาสด
น้ำเมียนี่บ่ได้ตัวจะคืออะไรหากระเป๋าได้
โอ้
น้อยตอนตีเจ้าเด้บ่ได้ว่าเอาสิ
เอาจักว่าเดี๋ยวใช้เนาะคำคมเนาะ
มันก็ตีดังมากปึ๊บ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  มันไปมันไปนั่น
อร่อยเลย
บ่มันถ้าได้จบตอนนั้น
เบิ่งแบบอีกซอยนะพี่น้อง
เออหมูม่วงก็เป็นโรคอะไรโรคอะ
เบิ่งเงินไก่ง่วงอะตัวบ้าไงเบิ่งซีนะก็โพดว่า
เดี๋ยวแต่จะกินหมูมีแบะกินค่ะ
เออมีแม่มันกินแม่มันกินบ่
ซีเนาะหนังก็เนาะหนังก็ใหญ่เนาะมาเบิ่งแม่นกค่ะ
โอ้ยสิเหลือบ่ แค่ลุ่มบ่ย่างเหลือแต่อยู่เทิงหูเห็นบ่บ่วง
ล้างผักเนาะแม่นกค่ะ
ล่างพักปลอดสารพิษเก็บในสวนหลังบ้านเนาะ
กล่องก็สีดำๆเนาะโทรศัพท์แต่ละเบิดเบิด
อยู่สวนหลังบ้านของหนกเอง
แค่นี้
สวนนั่นน่ะ
เนาะ
ฮะ
กำลังซอยจ้าเห็นนังกินเนาะ
สวนนั่นน่ะ เห็นเลือดเหี่ยยันผู้ให้
เออ
มาปิ้งก็ใกล้สุกแล้วตัวนั้นกะตัวนี้สุกแล้วตัวนั้นใกล้สุกแล้ว
หนึ่งแฮมอยู่ แซ่บ
คุณแม่เนาะมาผิกเนาะ
อืม เขาเห็นท้องเห็นไส้ดอก
<laughs> บ่จักดอกคันอันนั้นนะคิดว่าอ้วน
ยังสดๆจริง
<laughs> ยังโสดอยู่เนาะ
นี่นี่ เอาอันใส่ถุงยางแบ่งให้มาเช้าน้ำมือกิน บ่ค่ะอ่อนล้างเรียบร้อย เขาก็แบ่งให้แม่ใหญ่น้ำ
มันนัวไม่ใช่ไม่ใช่หรอกมันนัวนี่
ตัวที่มีบักน้ำโอ้ยเอาบ่
ปรุงระบอบาวินี่เนาะพี่เนาะ
บ่ได้บ่โอ้ยเอาเนาะ แม่ที่บ้านปกได้
เนาะอืมไฟลุกควันเป็นควันแต่พี่น้องอูดยุงก็อูดยุงอูดคน
เนาะ
เดี๋ยวกินก่อนนะ
พี่น้องพี่น้องแล้วแล้วเนาะขัวแล้วก็สิไปเฮ็ดเลือดแป้ง
ไอ้โทรบอกเราจังหน่อย
อ๋อถูกนักเลย
เราบ่มาดอกเราหนาว
นักค่ะแล้ว เริ่มแป้งแล้วก็ลาบ
แต่เรื่องแฟนค่ะ
อืม
ข้าว
มาพันกับ
นั่นเนาะ
กำลังสูงเหรอหมอ
สิลงบ่ มาพันกับสิลงบ่
บ่
ฮะ
เนาะ
บ่ฮู้นะ นี่บ่มีบ่
บีบ่มีซ้ำนะ
เผ็ดสองจานจ้ะพี่น้องเลือดแป้งเนาะเลือดแป้งไก่งวง
บ่นี่เด้อมากินเบียร์เด้อ ได้อยู่ซั่นกะ มาความสะอาดอยู่นะ
นี่ไหมข่อยฮู้เลยว่าไฟซอยเนาะ
ไผ
น่าสิฮู้เนาะติดกันแนวนี้
ตัวใด
โอ้ลงไก่ง่วงบ่เด้อ
นี่
ไม้สายไม้สาย
เขาดองคนถามว่าโอ้ สะลองยังเนาะงานยังเนาะ
ดอกเพิ่น ว่าเพิ่นอันลูกเต้ามักหักกันโมน่า
ลอง ลอง
อันนี้ กินในงานยังเนาะเหรอ
หอมแอป
แม่งานลงมา
ดองดองอันนั้นพอทำแอปไว้ไงเนาะ
เออ
ลูกเคยล่ะอยู่หลอกเข็นในตลาดมอมแมมมอมแมม
ของเพิ่นได้ไหม
บ่
ข้าวเอง
เพิ่นว่าว่าขอยหลาย
พอนี่
อืมแม่
เออ โอ้เขาจะว่าเออจะมาเว่ากับดองเกิด
อันนี้
เฮาหันดองกันเนาะ
อย่าลืมเด้อ
อืมแล้วลูกเต้า
ทั่วดิน
พากันสางพากันสา ยังคุยคุยขาวนะ
แล้วมันมีเงินซื้อ
โอ้ย สำเนียงเจ้าใส่
ซอยหอมจ้าพี่น้องเขาไม่ไก่เห็นซื้อ
มันก็จะหากิโล ก็
บ่
ยัง
บ่เบิด
อยากซื้อเป็นสอบมาไว้เลยแหละ
ใส่ยัง
โอ
ดอกไม้
ใส่ปุ๋ย
้ยลูกหล่า
เขาบอกขายบ้านเขาเป็นถุงหอยนั้นมันบ่มี
เออนั่นยาข่อยเมื่อข่อยสิไปซื้ออิหยัง เนี่ยโคน ก็คุยกับใส่มาจากการข่อยยังข่อยข่อยทั้งสัญญาเขาบ่ลืมแม่ม่านยา
เออมีคนยังบ่ลืม ยังบ่ลืมเลย
เอาบ่ทันมีหมองติ
ไปหาซื้ออาหารอีไนอันนั้น อาหารอีไนอัน เขาปุ่นอีไนอันทันเขาปุ่นในบ้านค่ะ
ปุ๋ยเล่งบ่ปุ๋ยยัง
คุยคุยยูเรียคุยขาวค่ะซื้อซื้อขากนำรถโดยสารมาให้
ลาก็ตาย
ก็ซื้อมาให้แม่สิซื้อมาให้ดอกรู้
เมิดบ่ของเฮาเฮ้ยเฮาใส่น้ำสอบหนึง
บ่แม่นเจ้าสิไปใส่เมิดบาทเดียว
ปุ๋ยยูเรียน่ะบอกย่าง
โอ้ ย
แล้ว
ใส่อัน พวงน้อยๆจะพ้องเอ้า
ปุ๋ยละบอกเอ้ยปุ๋ยยูเรียน่ะ
เจ้าใส่ได้มา
ด่ากันท่านด่ามัน
พันมาสิพันข้างๆมันเลยแหละขัดแปะ
มาแต่ละทอดระเบิดทางเลย่
นี เสร็จแล้วแล้วละจ้าพี่น้องปิ้งก็แล้วเรียบร้อยได้เนาะนี่เนาะ
ทำได้ บันไดแหละ
กำลังเฮ็ดเดือดแป้งเดือดแป้งก็กำลังสิเฮ็ด เลือดแป้งนี่ก็ไว้ไว้ลาบอันนี้นะลาบตัวนี้
เมื่อยลงมา
เย็นหนึ่งเรื่อง
หมักนาวบักกอกให้หมดเอาลงมาลูกไปไหม
เด็ดอะไรเขาจ้างอะไร
เอาไป
นี่จ้าพี่น้องเลือดแปลงเนาะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาพี่น้องอันนี้ลาบเนาะ นี่แม่ลาบบ่ได้แบ่งไว้ให้ข้าบ่
อุ้ย
<laughs> ต้มโอ้ย
อุ้ยน้อยข่อยลืม
ต้มโอ้ย
บ่อีหลีแคท ไปล้างเอาเนาะ ข่อยเอาพริกลงลืมใส่แบ่งให้เพิ่นแบ่งไปล้างเอา
อ๋อจะเขาล้นเหรอบ่
เออ
ตักออกนะแม่
แม่ปิ้งปิ้ง
ตักออกโลดลาบกินเฟสเลยกินโลดกินเฟสโลด กินเฟสเลยกินเฟสเลยแบบนี้นั้น
อันนี้มันเจ็บเอเจ้าสิขวดใช้เย็นนะคะว่าว่ามันเป็นน้ำท่วมปอด
พี่น้องบ่าววิกกำลังซอยหอมเนาะพี่น้องใส่ยังใส่ลาบบ่นี่ เนี่ยนะคอยซอยใส่อันนั้นนะ
ซอยก็ใส่อีก
ใส่ใส่เลือดบ่ โอ้ยังแซ่บแต่พี่น้องอันนี้ใส่ลาบเนาะ นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะมาโหยเนาะโอ้ <laughs> จ้า <laughs> เนาะ กำลัง <laughs>
อ้าวแล้วแล้วข่อยลืมเนาะ
มาปรุงให้ใหม่เลยแม่หนู
ใส่อันบักเพชรผลลนไห้วางใดนี่
โอ้ยบ่ได้หายอะไร
ใส่อยู่
เบิดแล้วบาดนี้
แค่
ใส่ใส่ใส่ ต้องได้ใส่แล้ว
เอาเดี๋ยวบอก
แซ่บแซ่บยังบ่ได้กล้าบ่ได้ดอกนะเบิ่งนะ คุณแม่ปรุงให้ด้วยนะน้ำนวลบ่มีเจ้าเห็นแนวใดบาดที่นี่
เติมมากับเงี้ยกิน
ใส่โลดมักพริกก็ใส่โลดแบบนี้เห็นได้ไหมน้ำยังสนิ
กินกิน
แม่ กลัวน้ำเลือด
กิน
เออน้ำต้มนี่คือใส่โล
กินหลาย
มาลาบนะ ย่อมาแม่
จ้า
เผ็ดบอกเพื่อพริกน้อยเดียว
ใส่นะแม่
เอามีของเฮาบ่นี่ใส่ลาบบ่นี่
บอบอแมนใส่นี่ใส่อันนี้ ใส่เลือด เอา
น้องมันแตกออกจากกันเนาะ
มันบ่ยากดอกมือยำยำอะไร มือยำยำนี่แหละคารุนเดี๋ยวก่อนจะค่ะให้คารุนให้ขอยาหนึ่ง
คนละพิว
โอ้ยอันนี้ เอาพี่น้องเนาะโอ้ยพักเนาะโอ้ยพักต่อเนาะ
ใส่ลายใส่ลาย
<laughs> จนบ่เห็นฮอดอันตอนเลือดเนาะมีแต่พักจ้ะพี่น้อง
มาอันนั้นหอมมา
ใส่แล้วนะหอมละลายเนาะ สองสามล้านอยู่ในเฮือน
แซ่บเลยเนาะพักก็พักปลูกเอง
ทั้งทั้งกินอยู่นี่แล้วก็ทั้งไปกินกับแม่เก็บลาย
เด้ผักปลอดสารพิษพี่น้องปลูกเองเนาะปลูกเองกินเองนักเลงพอแม่นกเพิ่นว่าซั่นแหล้ว
ซองมือแม่นกเลยจะปลูกเองเนาะกินเองปลอด
แซ่บโลดอันนี้บาวิกเบิ่งเซฟบ่คือเป็นอันนี้
โจรเลย
เซฟ
รูปแบบโจรยามหนาว
เมื่อไอ้ซุกเมื่อที่สวรรค์บ่
เนาะ
ไปในสิเมื่อแล้วนะ
ปรุงให้เราเลยเหรอคะคุณแม่
ไปแล้ว
ปรุงรสเฮาเดี๋ยวนี้ นะ <laughs> หยอกหยอกคือมีอะไรอย่างนี่บอกกันได้ว่าตอนเลือด
เอาบักเผ็ดเหลือ
เอาไว้เกลือมา
ใจซอยอย่างนี้แหละ
ใส่ลาบเด้
ร้ายขนาดนั้นพี่น้อง
เอาไว้เกลือมาเด้อนี่จะถอดทิ้งเด้อ
บ่ทันใส่ลาบ
จ้าจ้าจ้า
เจ้าแล้วกินข้าวแล้วขนมเกลือจังเมื่อ
นี่นะพี่น้องอันนี้แม่นกเพิ่นก็สิแบ่งเขาไปให้พ่อใหญ่เนาะอยู่บ้าน แล้วเพิ่นก็สิบ่ได้กินเลือดแปลงนำได้แม่เจ้าก็ต้องแบ่งให้แล้วนะแม่เราชอบ
มันก็เหี่ยแล้วเนาะวิก
นี่แหละ
<laughs> ให้มันเห็นจานเนาะให้เราจานเนาะ โหอยู่ของหมากลาว ปิ้งให้มันใหญ่นำเด้อ
นี่หายแล้ว
โอเค
กินมันก็ต้องห่อนโตห่อนแหน่เนาะไผสิเอื้อมลง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว คุณแม่ ทำไมปรุงแล้วเหรอเนี่ย ไม่ขลุ่นเลยนะแม่
เจ้าบ่เผ็ดบ่เลย จะเอาอันนั้นลงไปกระโดด
ยามนะ
เอาถือขึ้นมานี่แม่สิหมอดไฟได้นี่
ชิมก่อน
พี่เบิ่งสิซอยอย่างนี้นะ
โอ้บาวิกโอ้นี่มันเซฟหรือโจร <laughs> เซฟหรือโจรทุกคน เปิดแล้วพี่น้อง ตะหยานแห้งแล้ว
โอ้ยขึ้นไว้เด้อจังไหนลงไปนี่
เบิ่ง <laughs> โอ้โหเสียงสั่นเลยเนาะหนาวแห้ง แล้วเลยจ้าพี่น้อง มีลาบ
กะปิเขาได้สลูกเอามาแล้วกะปิพี่ดิบอยู่ซื้อ
เลือดแป้งแล้วก็ ปิ้งจ้า ไม่นะไม่ได้เอานะ
จ้าไปแม่นางแพทไปเอา ลงไปเอา
เอาเอายังนี่
เดือดแป้ง
เอายังบางๆนี่วะ เออแบบนี้แหละนี่นี่บางแบบนี้แบบว่านี่นี่นี่แบบนี้แหละห้ากับมือห้ากับได้ปะ
อ้าวกำลังเดินทาง้เนาะ
เสร็จแล วไปพี่น้องเขาไปกินข้าวกันเนาะบัดที่นี้
ยังในตีนนั่นล่ะ